สวัสดีครับ ผมชื่อแชมป์นะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพขับรถตู้บริษัทมาได้ 6 ปีแล้วครับ ปกติสภาพถนนในแต่ละวันที่เจอก็จะมีถนนคอนกรีต ถนนลาดยาง ถนนในนิคมอุตสาหกรรม หรือถนนที่มีการก่อสร้างบ้างครับ คุณสมบัติยางที่ผมให้ความสำคัญก็คือ 1 เลยครับ ต้องเกาะถนนได้ดี 2 เวลาเข้าโค้งเนี่ยไม่โยกไม่โคลงเคงครับ และเรื่องความปลอดภัย ผมรับส่งพนักงานเนี่ยความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ การเบรกการควบคุมรถต้องดีครับ ความรู้สึกหลังการใช้งานก็คือ เวลาเจอน้ำเจอฝนเนี่ย รถไม่มีอาการสะบัดครับ ไม่ร่อน เวลาเข้าโค้งสามารถเข้าโค้งได้ดี ไม่โยกไม่โคลงเคงครับ เวลารับส่งผู้โดยสารเนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มนวลนิ่มและเงียบมากขึ้นครับ ปลอดภัยนุ่มสบาย ผมมั่นใจแม็กซิสครับ